การให้อาหารข้นในลูกโค อาหารข้นจำเป็นต่อลูกโคเหมือนกัน และอาหารข้นนั้นจะถูกกว่านมผงที่ชงให้ลูกโค เมื่อลูกโคอายุสองอาทิตย์ควรหัดให้ลูกโคได้กินอาหารข้นที่มีโปรตีนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และควรมีเยื่อใยน้อยและย่อยได้ง่าย ควรหัดลูกโคให้กินหญ้าประมาณสองอาทิตย์หลังคลอด เพราะจะเป็นการฝึกให้ลูกโคเคี้ยวเอื้อง ลูกโคนมตัวเมียนั้นคืออนาคตที่จะเป็นแม่โครีดนมในฟาร์มต่อไป เราควรเอาใจใส่ให้ดีเหมือนแม่โครีดนมเช่นกัน ลูกโคนมจะได้รับเพียงน้ำนมเหลืองจากแม่ จะไม่นิยมเลี้ยงด้วยน้ำนมแม่ เพราะว่าเราต้องการน้ำนมของแม่โคไปขาย ต้องหัดให้โคเคี้ยวเอื้องเพื่อลูกโคจะได้กินอาหารหยาบเพื่อช่วยเสริมได้ดีด้วย หรือจะเสริมด้วยการให้อาหารข้นก็ได้ ระหว่างอายุไม่เกินสามเดือนให้อาหารประมาณวันละ สองถึงสาม กิโล การดูแลว่าลูกโคนั้นมีไข้หรือเปล่าเราควรใช้ปลอดวัดไข้เสียบไปที่ก้น การเสียบปลอดควรชิดไปด้านใดด้านหนึ่งของส่วนร่างกายประมาณหนึ่งนาทีโดยปกติควรมีอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสอง องศาเซลเซียส ถ้าขึ้นไป หนึ่งร้อยสาม องศาเซลเซียส เริ่มมีไข้ หรือถ้า หนึ่งร้อยสี่ องศาเซลเซียส แสดงว่ามีไข้สูงมากต้องรีบตามหมอ การกำจัดเหาลูกโค ควรอยู่ประมาณ สามถึงห้า วัน ใช้สบู่กรดหรือปูนแดง หรือใช้หัวแร้งจี้ตอนอายุประมาณ สอง เดือน วิธีการเลี้ยงลูกโคมีหลายรูปแบบ เช่น แบบขังเดี่ยว ลูกโคจะกินอาหารได้เต็มที่และไม่ถูกตัวอื่นรบกวน สอง แบบขังคอกจะประหยัดเรื่องการลงทุนทำคอกเดี่ยว แต่ลูกโคจะได้รับอาหารได้ไม่เต็มที่และอาจโดนตัวอื่นรังแก สาม แบบผูกเชือกล่าม จะประหยัดและลูกโคจะเชื่องและหากินเก่ง อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ